สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องสุรภาชาแนลจะพาทุกท่านมาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ของมะละกอนะคะ อันนี้ก็เป็นยามเช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ค่ะ อากาศแจ่มใส เดี๋ยวเอจะพามาคัดเลือกเมล็ดพันธุ์มะละกอนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะ เคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เราปลูกมะละกอไปแล้วทำไมมะละกอไม่ออกดอกออกผล สาเหตุที่มะละกอไม่ออกดอกออกผลก็เพราะว่ามะละกอนั้นเป็นต้นตัวผู้นะคะ วันนี้เอจะมาบอกเทคนิคหรือวิธีการเลือก เมล็ดพันธุ์นะคะของมะละกอ มะละกอที่เอเลือกอยู่ตอนนี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ นี่ก็เกิดจากการปลูกแล้วก็เราก็กินหมดแล้วก็มาเลือกเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะปลูกต่อไป โดยวัตถุดิบที่เราใช้ในการคัดเลือกนะคะ ก็จะต้องมีเม็ดมะละกอนะคะที่สุกงอมเรียบร้อย มี จาน มีถ้วย1ใบนะคะ มีชาม1ใบ มีตะแกรงสำหรับร่อนออกนะคะ วิธีการเลือกก็ง่ายๆค่ะ เราก็ใช้น้ำ1ขันนะคะ เราเทน้ำลงไปในเม็ดมะละกอ1ขัน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราเทน้ำลงไปในเม็ดมะละกอนะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นเม็ดมะละกอที่ลอยตัวขึ้นมา วิธีการง่ายๆคือเราดูที่ความหนาแน่นค่ะ ความหนาแน่นของเม็ดมะละกอที่ลอยตัวขึ้นมานี้ แสดงว่าเป็นเม็ดมะละกอ ตัวผู้ค่ะ ไม่ใช่ ตัวเมียนะคะ ส่วนตัวที่จมอยู่ในน้ำนั้นก็คือเม็ดมะละกอตัว เมียหรือต้นเมีย นั่นเองนะคะ วิธีการง่ายๆเราก็ทำการใช้มือของเรานี่นะคะซาวเอาเม็ดมะละกอตัวผู้ออกไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเม็ดมะละกอตัวผู้ นี่เป็นการคัดเลือกโดยวิธีการแบบง่ายๆ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ คนที่บอกเทคนิคนี้ก็คือแม่ย่านะคะ บอกมาว่าถ้าเกิดเราอยากได้มะละกอตัวผู้ ออกไปไม่ให้ มาเกิดแซมนะคะ เพราะเกิดยังไงก็ไม่ออก ดอกออกผลบางต้นก็ออกแค่ดอกแต่ไม่ออกผลนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นตัวผู้เนาะ อันนี้คือลักษณะของ เม็ดมะละกอตัวผู้จะมีความหนาแน่นคือมีมวลมีน้ำหนักเบาก็จะลอยตัวเหนือน้ำอย่างนี้นะคะ เราก็เลือกออกไป วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ที่เราคิดว่า เอ๊ะ ทำไมนะเวลาเราปลูกมะละกอถึงไม่มีดอก บางทีก็มีดอกแต่ไม่มีผลนะคะ เราก็ใช้มือนี่แหละค่ะ สาวเอาเม็ดมะละกอ ตัวผู้ออกไป หรือเม็ดมะละกอต้นผู้ออกไป เพื่อไม่ให้เกิดแซมนะคะ เวลาเอปลูกก็ปลูก ไม่ยากค่ะ ก็หว่านไปเลยนะคะ แล้วค่อยมาขยายพันธุ์ออกทีหนึ่ง ตัวนี้จะหวานมากนะคะ มะละกอเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ เพราะว่ามะละกอสามารถใช้ในการ ถ้าเป็นมะละกอดิบก็ใช้ในการทำส้มตำก็ได้นะคะ ทำส้มตำก็ได้ ถ้าเป็น บางคนก็ใช้ในการประกอบอาหาร นำไปแกง นำไปลวก ไปต้มก็ได้นะคะ ก็เลยเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ง่ายๆนะคะ บางทีเราไปปลูกมะละกอเราพิถีพิถันจนเกินไปก็ไม่ได้ต้นสวยแล้วก็หว่านทิ้งไปนะคะ แต่บริเวณที่หว่านก็ควรที่จะเป็น บริเวณที่เป็นดินร่วนหรือดินทรายนะคะ เพราะว่ามะละกอจะชอบดินประเภทนั้น ที่บ้านเอ๋เนี่ยปลูกไว้นะคะ ปลูกแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็หว่านทิ้งไว้ก็ได้กินนะคะ มะละกอเนี่ยจะมีวิตามิน A นะคะ ในการบำรุงสายตานะ วิตามิน A วิตามิน C ด้วย มีกรดผลไม้ด้วยช่วยในการบำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยในระบบขับถ่าย แล้วก็ควรที่จะปลูกไว้ นี่คือการคัดเลือกพันธุ์ง่ายๆนะคะ มะละกอเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีส่วนของเม็ดมะละกอที่จมน้ำอยู่แบบนี้นะคะ ตัวไหนที่ลอยเหนือน้ำแบบนี้แสดงว่าเขามีน้ำหนักที่เบานะคะ น้ำหนักที่เบาเราก็ใช้มือนี้คัดแยกออกไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็นำมะละกอที่จมน้ำนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นตัวเมียทั้งหมดแล้ว แล้วก็เทใส่ตะแกรงนะคะ เทใส่ตะแกรง ให้เรียบร้อย แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เอามาพักทิ้งไว้นะคะ ให้แห้งการแล้วเราก็นำไปตากค่ะ เราก็นำไปตากเป็นเวลา1สัปดาห์ หลังจากนั้นก็สามารถนำไปปลูกได้ค่ะ ท่านผู้ชมก็จะได้มะละกอที่เป็นต้นตัวเมียนะคะ แล้วปลูกได้ลูกดกลูกเต็มนะคะ เป็นยังไงคะ ได้ความรู้กันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่เอนำมาบอกมากล่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดนะคะ